มีอยู่เดี๋ยวอุ่นเอา
อุ่นเอาใช่ไหม
ข้าว ใช่อุ่นเอา ข้าวเหนียว
หมูเอามาไม่เยอะมากแต่ว่าน่าจะคาดว่าสิกินข้าวหลายกว่า มาไว้ตั้งเมื่อคืนยามเค็มอยู่เด้ เอามาชิมไหม
หมู
นี่ เดี๋ยวถุงเอามาด้วยก็ได้
เหี้ยหน้ากูคือเปลี่ยนวะ
เมื่อคืนซุ่มนั้นมาบ้าน
ทุ่มไหน
ที่อันนั้นล่ะ
ว่า
มันว่ามึงสิจ่ายบ่ หนูก็เลยว่าถ้าวันอาทิตย์ สิให้100แต่ว่ายังไม่ได้บอกมันนะว่าจะให้100เพราะว่า200น่าจะบ่ได้ย้านเงินบ่พอใช้ ก็เลยบอกว่าถ้าบ่เอา100ก็คือบ่ได้ว่าจั่งซี้
อืม ยังไงคือเก่าแต่
นี่เนี่ยลองชิมเปิดชิมดู น่าจะเค็ม
ว่า
ข้าวก็ อุ่นด้วยก็ได้
อืมอุ่นเลย
ตัวนี้
โอ้ยคือน่ารักแท้
แต่ว่าเป็นของอีอันนั้นเด้ อีที่เว้าแทรกขึ้นมา
อืม
แต่ว่ามันไม่เอาแล้วมันไม่แบบมันบ่ทักมาของเสื้อหนูก็อยู่นำมันคือกันมันบอกว่ามันซื้อมา300
เอา แลกกันติ
แต่ว่าตัวของหนูมันถูกกว่าไง ตัวนี้ขายบ่ต้องถูกคักเด้อ ตัวนี้มันแพง <laughs> บ่แม่นหยังดอกมันแพง เค็มไหม เป็นไง
พอดีละ
หนูไม่รู้หนูไม่ได้ชิมเลยเด้อ แล้วมื้ออื่นก็สิทอดมาอีกกับมันเหลืออยู่นั่นล่ะ อันนี้หนูก็ซื้อมาอยู่ เลย ใส่ ครั้งเดียว เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้คนอวบจะใส่สวย
อืม
มีกระโปรง ที่หนูซื้อมาตัวละประมาณ180กว่า
น่ารักตัวเนี้ย เอวเป็นตาหน่อยเนาะ
LS
ก็ถ้าพี่ใส่นี่จะรัดมากเลยนะเนี่ย รัดรูป
สวยมันสวยมันรัดรูปมันสวย วันที่เท่าไหร่อ่ะ27ใส่ตัวไหนวะ ถ้าทีมยังไม่เอาเสื้อผ้าไปคืนพี่ก็จะใส่กางเกงสีขาว
ก็ยังไม่ได้เอาไปคืน
เอาไปใส่บ้าง
อยู่ราวพี่ราวเสื้อผ้า พี่ซักไว้แล้วไปใส่ดิ
หนูซักแล้วดิ
หึ
ตอนหนูเอามาหนูซักแล้วดิ
แล้วพี่ก็ซักตืมเลย
อัน หนูย่านมันเปลี่ยนว่ะหนูย่านเนี่ยได้เมาแล้วก็นั่งลงพื้นอยู่เด้
หึ
ได้เมาแล้วก็นั่งลงพื้นนะ ได้27อ่ะ
อืมบ่มันบ่ทันเอาไปคืนดอกมันบอกค้านอยู่ขยันพุ่นละจั่งสิเอาไป มันบอกเวลาเอาไปส่งมันจะได้หาง่าย
อันนี้ ไหนวะ
ไปใส่ไหมล่ะพี่จะไปเปลี่ยนเหมือนกัน
เดี๋ยวไป ใส่ อยู่ไหนวะ
แต่ว่ามันโตน้อยมันเป็นเอวลอย
มันต้องคนไซส์ S ใส่ พี่ก็ใส่ได้
แต่ว่ายังบ่ทันลองใส่
นี่เสื้อตัวนี้ เอาไปเปลี่ยนอยู่หมอลำ เอาถิ่มบ่ถืกบ่ ลงป่า
เสียซ้ำ
ซื้อใส่เทื่อเดียวได้นี่
เสีย ว้าว
บักนาวพร้อมเลย
บักนาวมีอยู่ลูกหนึ่งพอดีละเอามาเติมไว้
ป้าบักนาวใช้อิหยัง เมื่อคืนต่ะ
อยู่บ่เมื่อคืนนี้ใส่ลูกเดียวเมื่อวาน เมื่อตอนเที่ยงก็ใส่ลูกเดียว
ทีมมันกินบักนาวดิ ทีมมาบักนาวดิ
หรอ
ว่ามันกินเล่นดิ
บ่นะ
ไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้มันกินขนมเส้นมันกินอยู่หม่องลูกนาวอะ
มันบ่เบิ่งอะ
หนูก็เลยคิดว่าเอ้ามันผสมบ่ วันนี้ข้าวน่าจะพอกันอยู่เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่หมด
พ่อ ไหลไหลเติมเลย
นี่เท่านั้น
เขาโคตรหลายอ่ะ
นี่นี่นี่
อืมใส่คือพี่หีแหกเฮีย
หนูว่าจะขายตัวนี้ แต่ว่า ย่านมันหาซื้อบ่ได้ ไม่ใช่วะ สวยนะ แบบซื้อช่วงแบบเขาฮิตใส่อ่ะ
ตัวนี้ กับตัวนี้ คิดว่าในกระโปรงยีนใส่คือกว่า
ตัวไหน ตัวไหนนะ อันนี้เหรอ
อืมตัวนี้กับตัวนี้
น่าจะอันนี้ไหม เพราะว่าอันเนี้ยมันต้องใส่กับกางเกง ไม่รู้อ่ะหนูเคยใส่
ที่นี่พี่มีสองสีไง
หนูใส่บ่ได้
สีน้ำตาล
อันเนี้ยหนูใส่ไม่ได้
บอว่าถ้าตอนเที่ยงเที่ยเดียวให้ลูกสมุนมาก่อนผุดแล้วสิเฮ็ดกับเขาว
อะไรนะ
ฮะ อืมเขา
เห็นเอาถ้วยออกมาให้ดูอะไรไม่รู้ เห็นเอาถ้วยเนื้ออะไรไม่รู้ออกมาให้ดูแพงพอแบ่งไปครึ่ง เนี่ยตอนไปเที่ยวพวกกู
กลับไปจอย
เต้นอันนี้
เออพี่เห็นผู้สาวบอกพานแล้วเมื่อวาน ตอนเลิกงานมันพาเขาไปใส่นี่แหละ
ไปส่ง
อืมน่าจำแน่
บักแดนบอก นี่เต้นอันเนี้ย500นอนหลายๆอยู่
เต้นไง
งั้นเต้นใหญ่ แต่ว่าหนูเอาเป็นบ้านอันนี้ ที่ว่าไปกับแม่
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกันเลย
ยายก็สิฟ้าบ้านยายไปแรงเราวันเนี้ย เออ แรงยาววันเนี้ย เรือใหญ่เรือ ที่ความ เร็วเร็ว
ขอดูแล
ไปว่าไปบ้านยายแผลไปว่า ยังไม่ได้ ยังแผลเนี่ย มันมีมันบ่อยมันบ่ ยัง มันมีอยู่ยังรู้ไหมแต่ว่ามือมันมี มือแบบมันมีอ่ะ มือนี่ไปเลย มือนี่ไปไหม